สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับรายการ goomua นะครับ goomua ก็ยังมีเรื่องเล่าอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือ หลังภายในปี 2014 นะครับ โลกจะเข้าสู่ยุคน้ำแข็งนะครับ ก็คือโลกเรานะครับ จะเข้าสู่ยุคน้ำแข็งในปี 2014 นะครับ ก็คือในการประชุมโลกร้อนเมื่อ 2 ปีที่แล้วของสหประชาชาตินะครับ ได้มีนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียนะครับ กลุ่มหนึ่ง นำโดยนาย ฮาบิโบโล แอบดัสซามาโทฟนะครับ เป็นนักดาราศาสตร์ชาวรัสเซีย ซึ่ง เขาออกมาโต้แย้งว่าโลกร้อนของเรา ในหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ ไม่ได้เกิดจากฝีมือมนุษย์นะครับ แต่เกิดจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันแผ่รังสีมามากเกินไปนะครับ จึงทำให้เกิดเป็นภาวะโลกร้อนขึ้น นะครับ ก็คือ มนุษย์ปล่อยก๊าซไดออกไซด์จนทำลายบรรยากาศโลกโลกร้อนเนี่ย เขาออกมาโต้แย้งนะครับว่ามันมีผลน้อยมากเลย หลักจริงๆมันมาจากดวงอาทิตย์ที่มันปล่อยรังสีมากขึ้นนะครับ แล้วเขาก็ บอกด้วยว่าต่อไปหลังจากปี 2014 เป็นต้นไปนะครับ ดวงอาทิตย์จะปล่อยรังสีมาได้น้อยลงนะครับ เนื่องจากโลกโคจรเข้าสู่จุดบอดของดวงอาทิตย์นะครับ ซึ่งกินเวลาหลายปีเลย แล้วก็ เขาเรียกยุคที่โลกเข้าสู่จุดบอดของดวงอาทิตย์นี้เรียกว่าLittle Ice Age นะครับ ก็คือยุคน้ำแข็งเล็กนะครับ ซึ่งกินเวลาหลายปีเลย แล้วก็กินเวลานานมากนะครับ ก็คือ โลกจะเย็นจัดนะครับ ที่เขาบอกว่า โลกจะเย็นจัดนะครับ ในปี 2055 ถึง 2060 นะครับ ใน 5 ปีนี้โลกจะเข้าสู่ภาวะเย็นจัดนะครับ โดยเขาบอกว่าโลกร้อนเนี่ยมัน โลกร้อนหรือโลกเย็นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับมนุษย์นะครับ มันเกี่ยวกับดวงอาทิตย์เป็นหลัก ซึ่ง รายการ goomua เราก็วิเคราะห์กันสไตล์มัวๆนะครับ หลังจาก ปี 2014 เป็นต้นมานะครับ ผมรู้สึกว่า ประเทศไทยเนี่ยมีอากาศหนาวที่ยาวนานขึ้นนะครับ คือปกติ มันหนาวอย่างมากก็ 2 วันหรือบางปีไม่หนาวเลยนะครับ แต่พอขึ้นปี 2014 เนี่ย รู้สึกหนาวมาได้ 18 วันแล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นมกรา จนมาถึง วันที่ 18 ก็ยังรู้สึกอากาศเย็นอยู่นะครับ ทำให้ผมเชื่อว่า ทฤษฎีของนาย ฮาบิบูโลเนี่ยมีความเป็นไปได้มากกว่านะครับ ก็คือ โลกร้อนเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากฝีมือมนุษย์นะครับ แล้วก็ ยุคน้ำแข็งเล็กกำลัง เริ่มต้นปีนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวโลกเราจะไปเย็นจัดในปี 2055 นะครับ โอเค ผม ก็คือธุรกิจที่จะได้รับผลกระทบก็จะมีธุรกิจแอร์นะครับ ที่จะได้รับผลกระทบ แล้วก็จะมี ภาวะขาดแคลนนะครับ แต่ถ้าเกิดโลกเราเข้าสู่ภาวะยุคน้ำแข็งเล็ก Little Ice Age จริง เมืองไทยก็ถือว่าเป็นเมืองที่โชคดีนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในเส้นศูนย์สูตรพอดี เราอยู่ในเส้นศูนย์สูตรนะครับ ถึงแม้เย็นจัดอย่างน้อยๆ เราก็ไม่เย็นเท่ากับส่วนอื่นของโลกนะครับ โอเค สำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ